ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเห็นคุณค่าของทุกๆจำนวนที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะขณะนี้ก็มีความท้อแท้นะคะ ท้อแท้สิ้นหวังหนึ่ง ก็เกิดจากผลกระทบจากโรคระบาด 2 การค้าการขายนะคะ ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่รู้สึกว่า ท้อแท้และสิ้นหวังนะคะ มีเทคนิคมาบอกค่ะ มาบอกนะคะ ในเรื่องของการขอบคุณนะคะ หลายๆคนก็อาจจะท้อแท้ในเรื่องของการ ขายสินค้านะคะ ขายสินค้าไม่ได้ แล้วก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนโน้นทีคนนี้ที ยิ่งทำให้เราหดหู่ท้อแท้นะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะครูออนเองก็ได้มาจาก โค้ชนะคะ โค้ชซึ่งตามเรียนคลิปฟรีกับท่านหลายๆคนนะคะ ซึ่งก็ได้นำเทคนิคนี้ที่ได้เล่าเรียนที่ได้รับฟังมาเนี่ย มาถ่ายทอดให้กับ ผู้ชมฟังนะคะ ในเรื่องของการขอบคุณในสิ่งที่มีนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ออกไลฟ์นะคะ ออกไลฟ์ขายสินค้านะคะ ออกไลฟ์ขายสินค้า หลายๆคนก็ไม่ได้ขายนะคะ แต่ถามว่าท้อไหม ไม่ท้อนะคะ อยากมีเคล็ดลับอยากจะบอกทุกคนว่าให้คิดอย่างนี้นะคะ และจะมีพลังงานพลังใจขึ้นเยอะๆนะคะ อย่างเช่น ในไลฟ์วันนี้นะคะครูออนนำเสนอกระเป๋าผ้าไทยไปนะคะนำเสนอผ้าไทยเนี่ย ถึงแม้ว่าขณะที่ตอนไลฟ์เราอาจจะยังไม่ได้ขายนะคะ แต่ก็จะมีลูกค้าเพื่อนๆเราพี่ๆเราเข้ามาเห็นนะคะ อย่างวันนี้ครูออนก็ได้ขายไปในไลฟ์ไม่ได้ขายนะคะ แต่ลูกค้าก็เข้ามาดูนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาดู ตามก้นตามทีหลังนะคะ ทีนี้ก็ได้ขายไป3ใบนะคะ หลายคนบอกว่าเฮ้พูดไปตั้งครึ่งชั่วโมงได้ขายแค่3ใบ อันนั้นครูออนไม่ได้คิดนะคะ ให้คิดแบบนี้ว่าโหขายได้ตั้ง3ใบนะคะ ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยขอบคุณทุกๆจำนวน ขอบคุณทุกๆการขายนะคะ เห็นคุณค่าทุกๆย่างก้าวที่เราเดินไปนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อเรา3ใบนะคะ ก็ถือว่าโอ้เราขายได้ตั้ง3ใบ ให้รู้สึกขอบคุณทำไมเหรอคะ เพราะว่าตรงนี้มีเคล็ดลับ การที่เรารู้สึกขอบคุณนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานพลังใจ นะคะ มีกำลังใจ มีพลังงานดีๆ และก็อยากทำสิ่งดีๆ เพิ่มขึ้น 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 ซึ่งหมายถึงว่าเมื่อเราผลิตสิ่งดีๆ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะคะ เงินมันก็เป็นเรื่องที่ต้องตามมาอยู่แล้วนะคะ ดีกว่าการที่เราจะเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเพจดังๆ ตรงโน้นตรงนี้นะคะ ไม่เอานะคะ ไม่เอาเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราจะท้อแท้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ซึ่งพิสูจน์มาแล้วนะคะ ในเรื่องของเล็กๆน้อยๆในการออกไลฟ์ก็เช่นกัน ดีใจมากเลยนะคะ มีคนเข้ามาชม 2-3 คนนะคะ เป็นพี่ๆน้องๆที่เรารู้จักนะคะ ตามเรามา ก็วันต่อมาก็เห็นพี่ๆเขาไปไลฟ์ในสิ่งที่เขามีนะคะ สิ่งที่เขามีเราก็รู้สึกว่าดีใจมากนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เก่งในเรื่องการไลฟ์ขายสินค้าหรืออะไร แต่เราก็มีความกล้าที่จะออกมา กล้าที่จะออกมาอยู่หน้ากล้อง กล้าที่จะบอกผู้คนบนโลกใบนี้นะคะว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง เราผลิตอะไรดีๆ เรากล้านำเสนอโดยการเอาหน้าของเรานั้นออกมาสู่หน้ากล้องนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านที่ให้มานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ตั้งใจผลิตผลงานดีๆออกมามากมาย เพื่อจะให้ผู้ชมได้รับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ